ถ้าสมมุติว่าเป็นแฟนเลยนะตอนนี้เรารู้สึกว่าคบกันได้เต็มที่ไม่เกินสองเดือนหรอก
อันนี้อันนี้เราคิดเราเคยถามน้องไหมคะเคยเคยเคยคุยกันตรงๆอย่างเงี้ย
บอกค่ะคุยกันตรงๆเลยมีกระแสที่แบบน้องเขาออกมาพูดว่าเขาชอบเราจริงๆนะพี่ฟ้าแบบอยากอยากลองคบดูอะไรเงี้ยด้วยวัยของเราอ่ะเขาอยากลองแล้วมันงั้นก็ลองสิอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วว่ามันเราเป็นคนจริงจังกับความรักแบบยี่สิบแปดแล้วอะไรเงี้ยคบใครเราก็อยากคบนานๆให้ลอง
อืม อืม
make sure ก่อนหมายถึงว่าวันนี้อยากลองพี่ก็ตามใจหนูไม่ได้ที่จะมาลองเลยอะไรเงี้ยให้หนู make sure กับตัวเองโฟกัสงานโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำนะตอนนี้ก่อนเราจะทำตามใจตัวเองหรือแฟนคลับอะไม่ได้ถ้าเวลาเราเสียใจอะคนอื่นเขาไม่ได้มานั่งรับผิดชอบกับเราด้วยความที่เราบูชาความรักมากๆเวลาเรารักใครอะไรเงี้ยถ้าเลิกกันไปทำงานด้วยกันไม่ได้ เราไม่สามารถร่วมงานกับน้องเขาได้แต่ด้วยสิ่งที่เรายังอยู่ตรงเนี้ยถ้ามันปรับเป็นความสบายใจอะเราต้องทำงานด้วยกันอีกยาวมากๆ